อะไรเนี่ย มันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงครับทุกคน ยังไงก็หลับนะทุกคน เพราะว่ามันเย็นมากๆเลยตรงนี้นะ ผมคุ้นมากเลยเสื้อตัวเนี้ย มันเป็นเสื้อนะ เมื่อผมเอามีดเขี่ยดูละ เนี่ย ผมเอามีดเขี่ยดูแบบเนี้ย แต่มันก็ไม่มีกลิ่นนะทุกคน อะไรมาใส่ไว้ เดี๋ยวมันจะเปียกกับเป้ผมไปเปล่าๆนะครับ ดูรอบๆก่อนนะทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับ ผมเองเนี่ย จู่ๆก็อยากจะเข้าไปที่น้ำตกแห่งหนึ่งนะ ผมเองก็ไม่รู้ว่าอะไรมันโดนใจให้ผมอยากจะไปที่นั่นนะครับทุกคน ก็ตอนนี้เนี่ยผมเองก็เข้ามาในเขตป่า ที่ใกล้จะถึงเขตน้ำตกแล้วนะ ซึ่งผมอยู่ตอนนี้ก็ในป่าค่อนข้างที่จะลึกมากๆแล้วนะ แล้วตอนนี้เนี่ย ป่าที่ผมอยู่ มีเสียงอะไรก็ไม่รู้นะ เต็มไปหมด รวมถึงยุงเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนนะครับ ก็ทุกคนครับ ก็ผมไม่รู้ว่าที่ผมอยากจะไปน้ำตกเนี่ย มันจะมีเรื่องอะไรให้ผมไปรับรู้หรือเปล่านะครับทุกคนนะ ก็ทุกคนครับ ก่อนจะรับชมคลิปนี้ ผมขอฝากพี่ๆทุกคนเนี่ย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ดูคลิปก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับ เพื่อ support ผมในการทำคลิปต่อๆไปให้กับพวกพี่ๆทุกคนเนี่ยได้รับชมกันต่อเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมอีกหนึ่งช่องทางกันด้วยนะครับทุกคนไป พร้อมแล้วเดินทางไปที่น้ำตกตรงนั้นเลยดีกว่านะครับทุกคนไป ครับทุกคน ตอนนี้ผมเองก็หาที่นั่งพักอยู่นะตอนนี้ เพราะว่าผมเองเนี่ยเดินทางค่อนข้างที่จะไกลนะ ฟังจากเสียงก็รู้นะว่าหอบขนาดไหน ผมขอดื่มน้ำสักครู่ก่อนนะทุกคน คือยุงเยอะไม่พอนะ เดินทางไกลอีกต่างหากทุกคน แต่ผมเนี่ยก็จะขอนั่งพักตรงนี้ไปสักครู่นึงก่อนนะครับทุกคน เพราะว่าผมต้องเดินทางก็ค่อนข้างที่จะอีกไกล นี่ผมก็นั่งเฉยๆไม่ได้เลยนะ ต้องคอยตบยุงตลอดเลย ตอนนี้มันบินรอบตัวผมค่อนข้างเยอะมากๆเลย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรก็ไม่รู้ดังมาจากข้างล่างนู่นนะทุกคน เสียงมันดังออกมาจากทางที่ผมกำลังจะไปพอดีเลยนะ ไปทุกคน เดี๋ยวก็เริ่มเดินทางต่อกันเลยนะครับทุกคน ไม่อยากให้เสียเวลาละ ตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลงละ จากเมื่อสักครู่มีแดด ตอนนี้ก็ครึ้มมาอีกแล้วนะทุกคน ไปเก็บของก่อน โอเคทุกคน ไปเดินทางกัน ไปทุกคนจะเปิดกล้องหลังแล้วนะ เฮ้ยทุกคน ช่วงระหว่างเดินทางมา เจออะไรก็ไม่รู้นะ พวงมาลัยเนี่ย ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วแหละทุกคน เจอไหม พวงมาลัยเก่ามากๆเลยนะ เมื่อสักครู่กิ้งก่าก็โผล่มาให้เห็นนะ เจอไหมทุกคน แต่พวงมาลัยเนี่ยมันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงครับทุกคน ตกใจมากเลยนะ เห็นแบบนี้นะทุกคน <coughs> ไป ก็ถือว่าได้เจออะไรประหลาดๆ สิ่งแบบนี้ในป่าแบบนี้ด้วยนะทุกคน กิ้งก่าไม่หนีเลยนะทุกคน ขนาดเดินมาใกล้ขนาดนี้แล้ว ลงดีกว่าทุกคน ทุกคนตอนนี้ผมเข้ามาในดงกอไผ่แล้วนะครับทุกคน ขอทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยแมลงเยอะมากๆเลยนะ ต้องขอรีบเดินทางก่อนอาจจะไม่ได้พูดนะ เพราะว่าต้องรีบออกจากตรงนี้ให้ไวเพื่อไปถึงจุดที่ถึงน้ำตกไวๆนะครับทุกคน ตกใจหมดเลยทุกคน เมื่อสักครู่เนี่ยคิดว่าเหยียบโดนงูนะ เกือบไปแล้วเรา ใกล้จะมาถึงลำห้วยแล้วนะครับทุกคน แต่ยังไม่ถึงนะทุกคน นี่เป็นแค่จุดลำห้วยที่ผมจะผ่านไป มีจุดข้างหน้าที่ผมจะไปนะ ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะทุกคน ลื่นมากๆ เกือบทุกคนเกือบลื่น โอ้โห แมงเยอะชิบหายเลยทุกคน โอ้ย โอ้โหมาถึงจุดนี้แล้วทุกคน ต้องคอยตบพวกแมลงที่มันชอบเข้าตาเนี่ยบ่อยมากๆเลยนะครับทุกคน นี่ทุกคน ตอนนี้ผมก็ อยู่ บริเวณนี้นะ ผมบอกเลยว่า บรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยนะ และอย่างสบายมากๆถ้ามันไม่มีพวกแมลงที่มันชอบเข้าตาเนี่ย จะดีมากๆเลยนะครับทุกคน นะ โอเคทุกคน เดี๋ยวขอนั่งพักตรงนี้สักครู่หนึ่งก่อนนะ ว่าเดินทางมาก็ไกลมากๆอีกอย่างต้อง รีบเดินมาอย่างไวเลยนะ ช่วงที่ผมเดินมาเนี่ย ผมเนี่ยตัดไปแล้วนะ บางช่วง ที่มันนานเกินไป นะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวขอนั่งพักก่อนนะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นจะอัปเดตให้ดูนะครับทุกคนไป ผมจะขอนั่งพักตรงนี้ไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าจุดตรงนี้แหละที่ผม อันเนี้ยอยากมานั่งพักตรงนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ ใบไม้อะไรก็ไม่รู้นะทุกคน ใบใหญ่มากๆเลยต้นอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะช่วงที่ผม เนี่ย ใบใหญ่มากๆเลย นั่งแป๊บเดียวมดส้มมาอีกแล้วทุกคน ก็คิดว่าวันนี้คงไม่มีอะไร ให้ผมต้องเครียดแล้วนะ นอนพักได้เลยนะทุกคนตรงนี้เนี่ยสบายมากๆ โอเคทุกคนเดี๋ยว ผมขอ นี่หน่อยเปลี่ยนมุมกล้องหน่อยนะ ไปทุกคน เห็นไหมทุกคน ใบมันใหญ่มากๆเลยนะที่ผมบอกไปว่าเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเนี่ยผมถ่ายให้ละ มองในกล้องใบมันอาจจะเล็กนะ มองตาเปล่าเนี่ยใบมันใหญ่มากๆเลยทุกคน โอเคเดี๋ยวผมขอ ตั้งมุมกล้องใหม่หน่อยนะครับทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ตั้งอยู่บน ต้นไม้นะ ผมก็จะขอ โอ้ย ดีมากๆเลยทุกคน อยู่นานไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวหลับถ้านั่งแบบเมื่อกี้นะ ถ้านานๆยังไงก็หลับนะทุกคนเพราะว่า มันเย็นมากๆเลยตรงนี้นะ ทุกคน ผมเจออะไรไม่รู้นะ แต่ผมถ่ายให้ดูนะทุกคนขอหยิบกล้องลงมาจากตรงนี้ก่อนไปทุกคน ครับทุกคน ช่วงที่ผมนั่งพักเนี่ยผมจู่ๆมันก็ลอยมานะเนี่ยทุกคนเจอไหมอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ผมคุ้นมากเลยเสื้อตัวเนี้ยมันเป็นเสื้อนะเมื่อผมเอามีดเขี่ยดูละ เนี่ย ผมเอามีดเขี่ยดูแบบเนี้ยผม แต่มันก็ไม่มีกลิ่นนะทุกคน แต่มันคล้ายของ คนที่ผมรู้จักมากเลยนั่นคือลุงมั่นนะคล้ายๆเสื้อลุงมั่นเลย ผมไม่รู้ว่าที่ มีอะไรให้ผมโดนใจมาที่นี่ก็เพราะเรื่องนี้หรือเปล่า นะครับ หรือว่า ลุงมั่นจะถูกพวก ทำร้ายพวกโจรป่าทำร้าย เรื่องนี้ก็น่าคิดอยู่นะครับทุกคน ผมเองไม่กล้ามือจับเลยนะทุกคน พยายามใช้มีดเขี่ยเขี่ยเขี่ยขึ้นมาอยู่ หนักมากเลยทุกคนเนี่ย มันลอยมาได้ไงก็ไม่รู้นะทุกคนเนี่ย ผมไม่ได้รังเกียจนะทุกคนแต่เพื่อความปลอดภัยนะทุกคน ผมก็ไม่เข้าใจ ว่าทำไมมันถึงมาอยู่ที่นี่ได้นะ ก็เดี๋ยว ผม จะไปหาจำปานะซึ่ง จะไปดูด้วยว่าลุงมั่นเนี่ยอยู่กับน้องจำปาหรือเปล่า นะครับ ส่วนเสื้อเนี่ยก็จะไม่เอาไปเก็บไว้อย่างนี้แหละทุกคน นะเพราะว่าผมเองไม่ได้เอาถุงอะไรมาใส่ไว้ เดี๋ยวมันจะเปียกกับเป้ผมไปเปล่าๆนะครับ หาดูรอบๆก่อนนะทุกคน เจอแบบนี้แล้วเนี่ยก็ตกใจมากๆเลยนะทุกคน กะว่าจะมาที่นี่ อยากมาที่นี่ก็เพื่อที่จะพักผ่อนแต่ต้องกลับมาเจออะไรแบบนี้นี่ก็หดหู่เหมือนกันทุกคน ลุงมั่น ลุงมั่นอยู่นี่ไหมครับ ก็ไม่มีใครอยู่นะทุกคน เจอเพียงแค่เสื้อที่ลอยมากับน้ำแค่นั้นเอง หรือ จะเกิดเรื่องกับลุงมั่นแล้วนะ ทุกคนนะ จะเอาไงต่อดีเนี่ย จะไปบอกน้องจำปาวันนี้เลย หรือเปล่า โอเคครับทุกคน งั้น เดี๋ยวผมจะขอเดินทางกลับละ จะเอาเรื่องนี้ไปให้จำปารับรู้นะ ว่าตอนนี้ เริ่มจะไม่ดีสักเท่าไหร่ละ มาเจอเหตุการณ์แบบนี้ด้วยเนี่ย มันทำให้ผมรู้สึกว่า เริ่มจะไม่ปลอดภัยสำหรับผมแล้วนะที่มาอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน โอเคครับทุกคน งั้น เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน ต้องรีบเดินทางกลับละ จะเอาคลิปเนี่ยที่ผมถ่ายไว้เนี่ยไปให้จำปากับน้าดอกแก้วดูด้วยนะ ครับทุกคนเมื่อสักครู่เนี่ยกล้องมันก็หยุดไปนะ ผมเองก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ก็ตอนนี้ต้องบอกเลยว่า บรรยากาศตรงนี้เริ่มจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากๆเลยนะ ช่วงแรกๆที่ผมเข้ามาเนี่ย มันก็ยังดูแบบว่าปลอดภัยดีนะ แต่ตอนนี้มันเริ่มจะ ไม่ชอบมาพากลแล้วทุกคน นะ มาถึงตรงนี้สักพักก็มาเจอเหตุการณ์เสื้อของลุงมั่น ลอยมา แล้วมาติดอยู่ตรงนี้ นะ ผมเองก็เห็นมันลอยมาตั้งแต่ที่อยู่ตรงนั้นแล้วนะ ผมเองเนี่ย คิดว่าอะไรก็เลยไปหยิบกล้องมา เพื่อจะมาดู พอหยิบกล้องมาปุ๊บมันก็ลอยมาถึงตรงจุดตรงนี้แล้วนะทุกคน เนี่ยจุดตรงนี้เลย โอเคครับทุกคน เดี๋ยว ผมขอตัวเดินทางกลับก่อนนะครับทุกคน ก็ เดี๋ยวจะเอาคลิปนี้ไปให้กับ จำปาดูด้วยรวมถึงตัวของ น้าดอกแก้วนะ โอเค ไปทุกคนไว้พบกันคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ